ขายดีจัด Ora Good Cat หยุดรับจองในไทยชั่วคราว 20 เมษายน เหตุชิปขาดแคลนทั่วโลก Great Wall Motors ประกาศหยุดรับจองรถยนต์ไฟฟ้า Ora Good Cat ทั้ง 3 รุ่นย่อย เนื่องจากปัญหาการขาดแคลนชิปและแบตเตอรี่ทั่วโลกที่ส่งผลต่อปริมาณการผลิตในปัจจุบัน มีผลตั้งแต่เวลา 0 นาฬิกาของวันที่ 20 เมษายน 2565 เป็นต้นไป Great Wall Motors ประเทศไทย ระบุว่าปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้า Ora Good Cat มียอดจองที่รอการส่งมอบมากกว่า 3,500 คัน โดยบริษัทกำลังดำเนินการอย่างสุดความสามารถในการดำเนินการเร่งทยอยส่งมอบให้กับลูกค้า แต่จากการประเมินความสามารถในการส่งมอบกับปริมาณยอดจองสะสมในปัจจุบัน รวมถึงผลกระทบในวงกว้างจากสถานการณ์โควิด-19 ทั่วโลกและประเทศจีน ส่งผลให้เกิดการขาดแคลนชิปและแบตเตอรี่ทั่วโลกตั้งแต่ปีที่ผ่านมา และกระทบต่อการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า Ora Good Cat อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้น Great Wall Motors ประเทศไทย จึงมีความจำเป็นต้องหยุดรับการจองรถ Ora Good Cat ทั้ง 3 รุ่นได้แก่ รุ่น 400 Tech รุ่น 400 Pro และรุ่น 500 Ultra เป็นการชั่วคราว โดยมีผลตั้งแต่เวลา 0 นาฬิกาของวันที่ 20 เมษายน 2565 เป็นต้นไป เที่ยงคืนของวันที่ 19 เมษายน 2565 จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ทั้งนี้ลูกค้าที่ได้ทำการจอง Ora Good Cat ก่อนวันและเวลาที่ประกาศหยุดรับการจองอย่างเป็นทางการไปแล้วนั้น Great Wall Motors ประเทศไทย จะทำงานร่วมกับ Partner Store เพื่อทยอยส่งมอบรถยนต์ถึงมือลูกค้าโดยเร็วที่สุดตามช่วงเวลาที่ได้รับการยืนยันจากทางบริษัท โดยลูกค้าที่ได้รับการส่งมอบแล้วจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากการหยุดรับการจองดังกล่าว ก่อนหน้านี้ Great Wall Motors ประเทศไทย เพิ่งมีการปรับราคาจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า Ora Good Cat ลงรุ่นละ 160,500 บาทตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาอันเป็นผลจากมาตรการสนับสนุนการใช้และการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยในเฟสแรก ส่งผลให้มีราคาจำหน่ายเหลือ 828,500 ถึง 138,500 บาทจากเดิมที่มีราคาจำหน่าย 989,000 ถึง 1,199,000 บาท พร้อมระบุว่าได้มีการส่งมอบไปแล้วกว่า 1,108 คัน นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2564 ถึงกุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา ส่วน Ora Good Cat จะกลับมาเปิดรับจองอีกครั้งเมื่อใดทาง Great Wall Motors ประเทศไทยจะประกาศให้ทราบอีกครั้ง และทางช่อง Ucarwash จะกลับมาอัปเดตให้อีกรอบ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆ สนใจฝึกอบรมหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์น้ำยาเคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก กราฟีน 10H โทร 0879553905 หรือ Line ID @ucarwash สนับสนุนโดย Ucarwash Keramos9H และศูนย์เทรนนิ่ง Car Detailing